เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีรุ่นแรกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องด้วยทางวัดสัตหีบได้กำหนดหล่อพระพุทธรูปพระประธานประจำพระอุโบสถ คณะศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัย โดยจัดสร้างเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์รูปไข่สำหรับผู้ชายและพิมพ์พุ่มข้าวบิณฑ์สำหรับผู้หญิงเหรียญหลวงพ่ออีพิมพ์รูปไข่ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกแบบหูเชื่อมด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออีนั่งสมาธิเหนือศีรษะเป็น ตัวอุณาโลมและมีอักขระของอุมะอาข้างหลวงพ่อมีอักษรไทยเขียนว่าพระอุปัชฌาย์และวัดสัตหีบใต้อาสนะแกะเป็นรูปดอกจันด้านหลังเหรียญเป็นยันสีซ้อนกันภายในบรรจุตัวท้อโค้งรอบขอบเหรียญเขียนอักษรไทยว่าที่ระฤกในงานหล่อพระพุทธรูปพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกมีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินและเนื้อทองแดงปัจจุบันเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีรุ่นแรกพิมพ์รูปไข่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงมากเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีรุ่นแรกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องด้วยทางวัดสัตหีบได้กำหนดหล่อพระพุทธรูปพระประธานประจำพระอุโบสถ คณะศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัยโดยจัดสร้างเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์รูปไข่สำหรับผู้ชายและพิมพ์พุ่มข้าวบิณฑ์สำหรับผู้หญิงเหรียญหลวงพ่ออีพิมพ์รูปไข่ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกแบบหูเชื่อมด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออีนั่งสมาธิเหนือศีรษะเป็น ตัวอุณาโลมและมีอักขระของอุมะอาข้างหลวงพ่อมีอักษรไทยเขียนว่าพระอุปัชฌาย์และวัดสัตหีบใต้อาสนะแกะเป็นรูปดอกจันด้านหลังเหรียญเป็นยันสีซ้อนกันภายในบรรจุตัวท้อโค้งรอบขอบเหรียญเขียนอักษรไทยว่าที่ระฤกในงานหล่อพระพุทธรูปพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกมีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินและเนื้อทองแดงปัจจุบันเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีรุ่นแรกพิมพ์รูปไข่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงมาก